ขณะนี้ท่านก็ได้ทักทายนะคะผู้ร่วมพิธีนะคะ ดำเนินงานโครงการนะคะ หลังจากนั้นจะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีลั่นฆ้องชัยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ประธานในการจัดงานจะได้มอบของที่ระลึกนะคะ แก่ท่านประธานในพิธีค่ะ
ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานสักการะศาลหลักเมืองอำเภอนาแกประจำปีพ.ศ. 2565 ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นกับผมให้ขออนุญาตกราบให้ ท่านทว
เรียนท่านศุภชัย โพธิ์สุ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่คณะกรรมการผู้จัดโครงการสักการะ ศาลหลักเมืองอำเภอนาแก ขอขอบพระคุณท่านให้มีการจัดงานสักการะศาลหลักเมืองอำเภอนาแก ระหว่างวันที่ 8 ถึง 5 เพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงาม เชิดชูศิลปะวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่ง
เราได้ ยึดมั่นในศาลหลักเมืองของพวกเรา ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่จะ เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้พวกเรามีศูนย์รวมใจของคนอำเภอนาแก ในแต่ละปีแต่ละปีนั้นเราก็มาร่วมกันณที่ตรงนี้ เพื่อที่จะ ทำพิธีสักการะศาลหลักเมืองเพื่อที่จะให้เกิด
หลักเมืองอำเภอนาแกนะคะ ค่ะและในขณะนี้นะคะขบวนแห่เครื่องสักการะนะคะบูชาปู่ตาศาลหลักเมืองก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้าศาลหลักเมืองแล้วในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านประเมศปัญญาดิลกพงศ์นะคะรองนายกเทศมนตรีตำบลนาแกซึ่งเป็นผู้แทนนะคะในการนำกล่าวคำบูชาปู่ตาศาลหลักเมืองค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
คำกล่าวบูชาสักการะ องค์พระหลักเมือง ว่านะโมพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธ เตปิตุมเห อานุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะจะ
ท่านได้ ถอดไว้อย่า วางไว้บนสนามหญ้านะคะไม่อยากบันทึกภาพและจะไม่สวยงามนะคะให้ถอดไว้บริเวณด้านล่างของสนามหญ้านะคะ ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการรำบวงสรวงศาลหลักเมืองอำเภอนาแกซึ่งเพลงที่ใช้ในการรำนะคะประกอบด้วย2เพลงเพลงนางรำพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับกับการแสดงรำประกอบเพลงกบินบุรีศรีนาแก
ทุ่งนากว้างใหญ่แนวไพรภูพาน เที่ยวดานสาวคอยล่องลอยน้ำกำ
ทำพระเวทงามตา บูชาพระธาตุศรีคุณ
ถิ่นคนใจบุญ มองนี่เด้ออำเภอนาแก ถิ่นคนมีบุญกบินบุรีศรีเมืองนาแก อ้อมแขนน้ำกำเวไลหล่อเลี้ยงกายใจคนไทยบ้านเฮา อ้อมกอดผู้ผ่านทอดยาวซ่อนเรื่องราวแดนดินที่นี้
เมืองนาดานอยู่ของโบราณมีชื่อเอิ้นขานกบินบุรี อดีตการผ่านหลายพันปีจากกบินบุรีเป็นอำเภอ นาแก
12 ตำบลคนพบชนเผ่า ได้ยินเรื่องราวไอ้จังมายามมาแว ย่อผิวขาวเหล่าม้วนเธอเทิง ชนเผ่ากะเลิงใจดีคักเด้อแม่
เผ่าผู้ไทยบ่มีเผ่า เรื่องชื่อผู้สาวงามหลายคักแน่ชาวจีนและยวนส่วนหลายเป็นเท่าแก่วีรบุรุษนาแก เยี่ยมหานแท้ ตำนาน
โอ้นออายนี่เป็นนอละแม่นคนไกล ได้มาอำเภอนาแก มาแวพบน้องคนไข้ ผู้คนงามเอ่ย
อายเอ๋ยน้องสิพาอายคนบ้านไกล ไปไหว้พระธาตุสีคุณได้ห่มบุญละของชาวนาแก คนไข้เอ๋ยยวกยวก
ยวกยวกยวกยว
ยวกยวก
ก โอ้หนอขอวันทาไหว้ศาลหลักเมือง ดาวเรืองธูปเทียนบูชา ให้ชีวาโชคดีมีชัย เจ้าพระคุณเอ๋ย
โอเดน้องสิพาอายไปเลาะเที่ยว เกี่ยวแขนซ้ายพาไปเลาะเบิงได้ ไปเบิงวิถีท้องถิ่น ไทยอำเภอนาแก ยวกยวก
ยวกยวกยวกยว
ยวกยวก
ก
ยวกยวก
ยวกยวกยวกยว
ยวกยวก
ก พระธาตุหินตั้งอยู่ตำบลคำพีตำบลหนองบ่อทิวทัศน์ดีงามหลายผาแดงผาเป่า การเหลืองเรืองน้ำขายหัตถกรรมริมทางนานเนาน้องสังสวงเหือยาวบ้านแกงขุนเขาทำพระเวททำสูง
นาเลียงท้องทุ่งอูข้าวอูน้ำลำเลือ พระสองคนแข่งเรือ หลวงพ่อพระสองศักดิ์สิทธิ์เลิศล้ำต้นเหตุยางมากมีตำบลนาคูประตูน้ำกำมากเผาเผาร้านเจ้าประจำตำบลภูมิแก่แวะชิมกับอาย
โอเดสีชมพูตำบลผู้ไทย หัวใจบ่สมเบิ่งทรง ยิ่งใหญ่งานลอยกระทง ได้คนงามเอ่ย
โอ้หนอล้อเรียบทรงตำบลพิมานอนุสรณ์สถานวัดสร้างพระอินทร์ไปนอนไปกินอยู่เฮือนไทยบ้าน โฮมสเตย์ยวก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 
น้องเอ๋ยสาวนาแก่ซอยอายได้บ่อยากอยู่ต่ออายบ่อยากเมื่อบ้านน้องคลานอายุนำได้บ่ คนงามเอ๋ย
อายเอ้ยน้องบ่แม่นดอกไม้หิมทาง หากมักนางให้ไปขอแม่พอ น้องสิรออายมาขอ แต่งเด้ออายคนหล่อ ยวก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  สาบานได้บ่ต่อหน้าพ่อศาลหลักเมืองอายสิบ่ใส่หัวใจเปลืองสิฮักแต่น้องผู้เดียวเท่านั้น
สาบานให้ตายหากแม้นว่าอายมาลอยตัวกัน ถ้าหากใจอายหักมันให้ได้ร่วมฝันกับสาวนาแก่
บ ให้อ้ายตายหากแม้นว่าอ้ายบ่มาตัวกัน
สองเฮาสิฮักคงมั่นอยู่กบินทร์บุรีศรีเมืองนาแก สองเฮาสิฮักคงมั่นอยู่กบินทร์บุรี เป็นศรี นาแก
จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงแรกกบินบุรีศรีนาแกค่ะ และต่อด้วยเพลงที่สองออนซอนนครพนมค่ะ
อ่อนซ้อนแท้เด้ พี่น้อง นครริมของอันพองพุทธ เมืองที่มีสามอย่างอันเป็นที่สุด โฮมอยู่มองเดียวกัน หนึ่งคือพระธาตุพนมอันเอกองค์ สองคือสะพานข้ามโขงที่สวยจับใจ สามคือทิวทัศน์ริมฝั่งโขง เบิ่งเขาคดโค้งแขวงคำมวลงามหลาย ภูเขาหินปูนทางฝั่งลาว มองเห็นชัดเจนที่ฝั่งไทย มาเด้อ มาสัมผัสด้วยใจ เป็นตาอ่อนซ่อนหลาย นครพนม แผ่นดินที่มีหลายชนเผ่า รวมกันเข้าเป็นไทยนคร แหล่งธรรมะธรรมชาติน่าสะออน เป็นกลุ่มเป็นก้อนย้อนมีวัฒนธรรม แปดชนเผ่าเฮือนเย้าในถิ่น เวียดนามและจีนมารวมแต่งเมืองงาม แต่ละชนเผ่ามีฉายาให้จำ
แต่ละชนเผ่ามีฉายาให้จำ
น่าฮักงดงามในความเป็นกันเอง เผ่าผู้ไทยละเรื่องชื่อมานานเผ่าไทยย่ออ่อนหวานและเอาใจเก่งมวนบ่เศร้าคือเผ่าอีสานคลื่นเครง ไทยแสกใจนักเลงเพิ่นเต้นสากคักลายเผ่าไทยโซละจริงใจอบอุ่นไทยกะเลิงใจบุญวิถีชีวิตเรียบง่ายเผ่าไทยข่าเพิ่นแข็งขันจริงใจ หน้าท่อนเหล็กกล้านั้นไงคือไทยควรอารมณ์ดี แปดชนเผ่ากับสองชนชาติสัตนาคราชเพิ่นเบิ่งแยงวิธี นครพนมจึงสุขที่สุดอีหล
นคีรพนมสุขที่สุดอีหลี
มาแผ่นดินนี้จึงมีแต่แนวน่าสะออน อ่อนซ้อนเด้ โอ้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  โอ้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  ละนอ บ้านเมืองกระเบิกบานด้วยธรรมผู้คนก็งามด้วยน้ำจิตน้ำใจ พ่อเมืองเพิ่นเผารื่นรมองค์พระธาตุพนมกลางร่มบุญให้ บ่ได้มาอยู่กะแค่มายามกะได้มาพ่อยามใดสิเผลอใจสะออน อ่อนซอนอ่อนซอนอ่อนซอนนครพนมอ่อนซอนอ่อนซอนอ่อนซอนนครพนม